การทำอาชีพเกษตร การจะมาประกอบอาชีพเกษตรเลือกเดินทางในวิถีเกษตรเนี่ย เราต้องมีทางเลือก เราต้องมีทางเดินที่หลากหลาย เราต้องรู้จักแก้ปัญหาหาทางออกให้กับ อาชีพของเราให้ได้ เราอย่าไป เอ่อเราอย่าไปคิดเหมือนคนปลูกข้าว คนปลูกเชิงเดี่ยวชนิดอื่นๆเหมือนตอนนี้คนปลูกข้าว มันมีปัจจัยการผลิตมันราคาแพง น้ำมันแพง ค่าปุ๋ยแพง แถมเมื่อสีข้าวออกมาเอาไปขายยังได้ราคาถูก ชาวนาตอนนี้ก็บอกว่ามันเหมือนกับเจอทางตันของชีวิต ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ตลกร้ายมาก ปลูกข้าวให้คนกินทั้งโลก แต่คนปลูกกลับบอกว่าเจอทางตันของชีวิตเพราะนั้นเราอย่าเป็นเกษตรแบบนั้น เราต้องเลือกทำเกษตรที่มันเป็นแบบมีทางเลือก ทางเลือก ในวิถีนี้ในชั่วโมงนี้นั่นก็คือการปลูกแบบผสมผสาน ปลูกหลายๆอย่างลดความเสี่ยงในเรื่องราคา เรามีผลผลิตหลายตัวออกมามีกล้วย มีไผ่มีหน่อไม้ มีสะเดามีมะขามเทศ เรามีผลผลิตหลายอย่าง ผลผลิตบางตัวราคาตกต่ำเราก็ยังมีผลผลิตตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่หรืออาจจะตัวที่ห้าตัวที่เจ็ดจนถึงตัวที่สิบ เรามีทางเลือก เรามีทางออก นั่นก็คือการเลือกปลูกแบบผสมผสาน อย่าปลูกเชิงเดี่ยวนะครับ นอกจากการเลือกปลูกแบบผสมผสานแล้วเนี่ย เราต้องลดต้นทุน ลดต้นทุนตั้งแต่เริ่มปลูกเลยแล้วต้องดูให้ออกว่าพืชชนิดไหนเนี่ยมันใช้ต้นทุนในการดูแลน้อย ใช้ปุ๋ยน้อย ใช้น้ำน้อย หรือใช้ยาฆ่าแมลงหรือไม่ต้องใช้เลยมีไหม นะครับเพราะฉะนั้นพืชที่ผมแนะนำอย่างที่ผมบอกเนี่ยไผ่กับสะเดาเนี่ย ต้นทุนมันแทบจะไม่มีเลยนะ มันมีน้อยมาก ถามทำไมต้องเราต้องลดต้นทุนเอ๊ะทำไมต้องเลือกพืชที่มันลดต้นทุนเพราะเราไม่รู้ว่าราคาในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะดีไม่ดี ถ้าเราลงทุนน้อยหรือไม่ลงทุนเลยอ่ะ เราลงทุนน้อยก็ขาดทุนน้อย เราไม่ลงทุนเลยก็เหมือนกับเราไม่ขาดทุน นั่นแหละ เราต้องมีทางเลือกแบบนี้เราต้องเลือกพืชแบบนี้สะเดาเนี่ยมันดียังไงคือลงทุนเฉพาะตอนปลูกใหม่ๆพอปลูกแล้วก็ปล่อยให้ธรรมชาติดูแลไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงต้นทุนมันไม่มีถึงเวลาออกดอกมันให้ผลผลิต ดอกจะแพงดอกจะ เราอาจจะไปขายดอกสะเดาเนี่ยถูกหรือแพงก็เรื่องของมันเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้ลงทุนเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ขายได้มันคือกำไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนตั้งแต่การเลือกพืช แล้ว เราต้องเลือกหลายๆอย่างลงทุนหลายๆอย่างปลูกหลายๆอย่าง ในแปลงเดียวกันอย่าไปทำอย่างเดียวพอทำอย่างเดียวไอ้สินค้านั้นมันราคาถูกหรือเราไปเจอภัยธรรมชาติน้ำท่วมภัยแล้ง เราก็จะ เราก็จะมีผลผลิตตัวอื่นที่มันจะมาชดเชยให้เราได้ เพราะฉะนั้น ถ้า เรามีทางเลือกหลายทาง เราก็จะไม่เจอทางตันของชีวิต ถ้าเราขายตลาดนัดตลาดสด เราทำการตลาด มันอาจจะขายไม่ดีขายได้น้อยขายไม่หมด เราก็ต้องรู้จักแปรรูปมีทางเลือกอีกแล้ว ด้วยการแปรรูปเอาไปขาย มันเพิ่มมูลค่าอาจจะได้นิดได้หน่อยแต่ก็มันก็มีทางเลือกเพราะว่าการแปรรูปการแปรรูปผลผลิตก็คือการทำให้สินค้าเราไม่บูดไม่เน่าแปรรูปแล้วมันอยู่ได้นาน ขายได้นานๆขายได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นสินค้าแต่ละชนิดผลผลิตแต่ชนิดเราก็ต้องแปรรูปเป็น ถ้าขายตลาดนัดตลาดสดเรายังบอกว่ามันขายไม่ดีอีกขายไม่หมดอีกเราทำยังไงเราก็ต้องขายออนไลน์ เพิ่มทุกช่องทางในการขาย แต่จริงๆแล้วถ้าคนรู้จักการขายออนไลน์เนี่ยมันไม่ต้องออกไปขายตามตลาดนัดตลาดสดเลยไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่งขายนั่งหน้าดำคร่ำเครียดขายวันนี้ไปขายตลาดนัดวันนี้ฝนจะตกไหมจะมีลูกค้าเยอะไหมลูกค้าจะขายของหมดไหมไอ้ของที่เหลือจะทำยังไง เพราะฉะนั้นคนที่ทำ สื่อสารออนไลน์ทำช่องทางการขายออนไลน์เนี่ยมันจะขายได้ง่ายกว่า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันขายได้ราคาด้วยเพราะว่าไอ้สื่อสารออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเจาะเข้ากับ ทุกมุมของโลก ไม่ได้เฉพาะอยู่กับ ขายได้เฉพาะถ้าไปขายตลาดนัดตลาดสดเนี่ยมันก็จะมีคนซื้อเราเฉพาะในชุมชนที่เราอยู่ แต่ถ้าเราเอาร้านค้าเราไปตั้งบนโลกออนไลน์ มันจะมีผู้คนเห็นเราทั่วโลก เพราะนั้น ถ้าเรามีทางเลือกหลายๆทาง เราวางแผนหลายๆอย่าง มีแผนที่หนึ่งแผนที่สองแผนที่สาม มันก็จะไม่เจอทางตันของชีวิตเพราะฉะนั้น มาทำเกษตร ต้องหาทางออกวางแผนหลายๆทางหลายๆชั้น ทำแบบนี้ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนวิธีทำงานใหม่ เราคิดแบบนี้มันไปไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด อย่าไปคิดว่าทำนาแล้ว ราคาไม่ดีปุ๋ยก็แพงก็ยังดันทุลังทำอยู่ทำทั้งที่รู้ว่ามันต้องขาดทุน เราก็ดันทำทุลัง แล้วเราก็บ่นว่าทำมาตั้งนานแล้วไม่รู้จะทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นไม่เป็น เราเป็นมนุษย์ ที่ฉลาดที่สุด เราบอกว่าเราเป็นสัตว์โลกที่ฉลาดที่สุด มีสมองที่ดีที่สุดเราบอกว่าเราเจอทางตันของชีวิต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ น่าผิดหวัง มันเป็นเรื่องที่ตลกร้ายมาก สัตว์ที่ฉลาดที่สุดกลับเจอทางตันของชีวิตสุนัข วัวควายหมูหมากาไก่ มันฉลาดน้อยกว่าเราตั้งเยอะ มันหาอาหารเก่งไม่เท่ากับเรา มันทำงานเก่งไม่เท่ากับเรามันมีสมองที่ฉลาดน้อยกว่าเรา ทำไมมันมีชีวิตรอดอยู่ได้ แล้วเราบอกว่าเราเป็นมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดแต่เราบอกว่าเราเจอทางตันของชีวิต มันแปลกไหม เพราะฉะนั้น เกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้อง มีวิธีการคิด มีความตั้งใจที่แน่วแน่ รู้จักเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไปไม่รอดก็หยุดทำแล้วลองเปลี่ยนมาใช้วิธีอื่นดู ปลูกอันนี้ไม่ประสบความสำเร็จเราก็เปลี่ยนมาปลูกอย่างอื่นได้ ทำแบบนี้คิดแบบนี้ มันไปไม่ไหวไปไม่รอดหยุด ตั้งสติแล้วก็คิดใหม่ หาความรู้ใหม่ๆเพิ่ม เราก็ทำมันเริ่มต้นทำมันด้วยการวางแผนที่ดี อะไรที่มันประสบการณ์เก่าๆที่มันไม่ดีทำแบบนี้แล้วมันใช้ไม่ได้ทำแบบนี้แล้วมัน ขาดทุนอยู่ เราก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ ทำแบบเดิม ผลลัพธ์มันก็ได้แบบเดิมแต่เราทำแบบใหม่ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ หรือมันอาจจะซ้ำแบบเดิม มันก็ไม่เป็นไร เราก็ทำใหม่อีก เพราะฉะนั้น ศึกษาข้อมูลให้ดีๆ อย่างที่ผมบอก เลือกพืชที่มันใช้ต้นทุนต่ำ ดูแลง่าย แล้ว มันจะประสบความสำเร็จในการทำเกษตร บางคน เลือกพืชผิด แล้วไม่ยอมเปลี่ยน มันก็เลยเจอทางตันของชีวิต ไม่กล้าจะเปลี่ยนแปลงอายคนอื่นที่จะเปลี่ยนแปลงกลัวคนอื่นมองว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยมันล้มเหลว อายเขาไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงดันทุรัง เอาอีโก้ตัวเองมาตั้งเป็นความคิด มันก็เลย ไปไม่รอดไปไม่ไหว คือ เราต้องยอมรับในความผิดพลาด แล้ว แก้ไข ยอมรับความคิดคนอื่นเอาความรู้จาก หลายๆทางเอามาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวเอง แล้วเราจะทำเกษตรด้วยมีความสุขทำเกษตรไม่ขาดทุน อยู่รอดด้วยการเดินทางบนชีวิตวิถีเกษตร ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์และสาระกับเพื่อนๆบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ